ราศีพิจิก ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้ภพมรณะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะเดิมของคุณนะคะ จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีและก็เป็นมหาอุดอยู่ในราศีกัน และดาวพุธเองนะคะก็จะย้ายในวันที่ สาม ตุลาคมด้วย ท่านมองในมุมที่ไม่ดีของมรณะ สิ่งที่ต้องระวังก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพ จะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้ แต่ถ้ามองในมุมที่ดีนะคะ มรณะก็หมายถึงการเดินทางต่างประเทศ หรือว่าการที่คุณต้องไปจัดการอะไรในที่ไกลๆก็ได้ และในอีกความหมายที่สำคัญของมรณะนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเจ้าชะตาก็ได้ การเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ บางคนอาจจะมีการย้ายงาน หรือบางคนอาจจะมีการย้ายบ้านก็ได้ ในเดือนตุลาคมนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะ ที่ดวงดาวทั้งสามดวงนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์จะโคจรร่วมกันอยู่ในภพลาภะ ซึ่งเป็นภพโชคลาภความสำเร็จของคุณ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นะคะ ในช่วงก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคม จะโคจรเล็งกับดาวคู่มิตรใหญ่นั่นก็คือดาวพฤหัสในราศีมีนนะคะ ภายใต้ภพปุตตะ ก็ย่อมส่งผลดีในเรื่องของความราบรื่นในการที่ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในชีวิต กิจการงานที่ทำก็จะมีความก้าวหน้า เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่เจ้าชะตา ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะก็จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็แปลได้ว่าชาวราศีพิจิก หลายคนจะมีโชคลาภจากการสูญเสีย บางคนอาจจะได้เงินมรดก เงินประกันภัย หรือว่าได้ของเก่าของมีค่าของมีราคาเข้ามาก็ได้ ดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวความรักของคุณก็จะโคจรอยู่ในภพลาภะด้วย คุณก็จะเป็นคนมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น หรือว่าได้โชคลาภจากคนรักก็ได้นะคะ การที่ดาวหลายดวงไปชุมนุมร่วมกันอยู่ในภพลาภะก็ย่อมส่งผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ในเรื่องของความโชคดี ทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จ แต่ในช่วงปลายเดือนดวงดาวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้ภพวินาศ ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเรื่องของการที่ต้องไปทำงานในที่ไกลๆ อาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ มาดูในด้านการงานนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรอยู่ในราศีกันภายใต้ภพลาภะ ก็ย่อมส่งอิทธิพลนะคะ ให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็จะมีโชคลาภจากผลงาน ใครที่ทำงานเป็นตัวแทนนายหน้าก็มีโอกาสทำยอดขายได้สูง คนทำมาค้าขายคนทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ค้าขายดีมีกำไร ส่วนใครที่ทำงานด้านการพูดการเจรจานะคะ ดาวพุธอยู่ในภพลาภะเรียกได้ว่าคำพูดของคุณจะทำให้คุณได้เงิน ปากจะพารวย ส่วนใครที่มองหางานใหม่ ดาวการงานให้โชคก็มีโอกาสได้งานที่ดี ส่วนใครที่ทำงานมาแล้วนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายก็จะเริ่มมองเห็นผลงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ลงทุนต่างๆช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเข้ามา พอหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลภายใต้ภพวินาศ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานบางอย่างเกิดขึ้น คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ ใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังงานที่ไม่ต้องออกหน้าหรือว่างานออนไลน์ต่างๆ ก็จะได้รับความสำเร็จก้าวหน้าเป็นอย่างดี มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เป็นเดือนที่โชคลาภนะคะ พุ่งเข้าหาดวงชะตาเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรอยู่ในราศีมีนภายใต้ภพปุตตะ แล้วก็ยังทำมุมเล็งกับดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ส่งผลให้คุณนะคะ จะมีบุตรบริวารที่ดี มีความริเริ่มใหม่ๆทางด้านการเงิน ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่โชคลาภจะเข้ามาหาคุณนะคะ ทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จ จะมีโชคดีทางการเงิน จะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และในวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรเข้าสู่ราศีกันภายใต้ภพลาภะ และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วย จะทำให้เจ้าชะตาจะมีความเจริญด้วยความสุข ส่งผลให้คุณจะมีโอกาสที่จะเจออะไรดีๆเข้ามาในชีวิต ภาพรวมการเงินของชาวราศีพิจิกก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง มีเงินเข้ามาให้ใช้แบบไม่ขาดมือ และในเดือนนี้เองคุณก็มีดาวพระเกตุนะคะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาโคจรอยู่ในราศีธนู ภายใต้ภพกระดุมพระการเงินของคุณด้วย ก็ย่อมส่งผลให้ชาวราศีพิจิกจะมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการเงินที่แม่นยำ เงินที่คิดว่าจะได้ก็จะได้อย่างที่คุณหวังเอาไว้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ดาวคู่ครองของคุณโคจรอยู่ในภพลาภะ ช่วงต้นเดือนนะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม คนที่ยังโสดนะคะ จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น จะมีคนเข้ามาให้เลือกให้พิจารณา หลายคนก็จะได้รับของขวัญของมีค่านะคะจากคนรัก แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปลายเดือน ดาวศุกร์ดาวคู่ครองของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ คนมีคู่แล้วอาจจะมีปากเสียงกัน มีเหตุไม่เข้าใจกัน หรือบางคู่อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ